สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับ
ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube มนโอมได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้ได้ดูไลฟ์สดช่องหนึ่ง พูดถึงใครคนหนึ่ง บูลลี่ พูดดูถูกปู่ผ่อง ว่าใส่ชุด ใส่เสื้อผ้า เหมือนอึ่ง ก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้า ตามความจริง ความจริงเขาก็บวชเรียนมานาน แต่ไม่ได้พัฒนาคำพูด สันดานอะไรต่างๆ ที่มันติดตัวเขามาตั้งแต่กำเนิด มันไม่ได้ทำให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาพูดทุกวันทุกวัน มันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม ไม่สมควร แต่เขาก็พูดทุกวัน เข้าใจว่าเขาก็หาเงิน เขาคงไม่มีงานทำ เพราะว่าเขาเป็นคนที่เลือกงานมากๆ พูดง่ายๆคือทำมาหากินไม่เป็น ทำงานแบบสุจริตไม่เป็น คอยแต่เบียดเบียนผู้อื่นด้วยวาจาที่ไม่เหมาะสม ทั้งๆที่แม่ชื่อก็เพราะ แต่ก็ไม่วาย อย่างว่าแหละ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวไหน จะมีเลือดบางก้อนที่มันไม่ดีหรือเรียกว่าเลือดเสีย มันไม่สามารถกลับมาดีได้ แต่ถ้าเป็นเลือดก้อนที่มันดี มันมีประโยชน์เหมือนทอง ทองอยู่ที่ไหนก็เป็นทองอยู่วันยังค่ำ แต่พวกขยะทำตัวเป็นขยะอยู่วันยังค่ำ ไม่มีทางจะเป็นทองได้ มันอิจฉาตาร้อนลุง ประมาณนั้น เท่าที่ลุงรู้จักมาน่ะ ตัวตนของเขาที่ผ่านมา ทำหาอะไรไม่เป็นเลย งอมือ งอเท้า แบมือขอ สึกออกมาก็แบมือขอเงินพ่อแม่ ใช้บุพการีไปซื้อของให้ คิดว่าตัวเองบวชอยู่มั้ง ถึงให้พ่อประเคนให้ทุกวัน เขาเรียกว่าสันดานชั่ว คนชั่วก็ยังเป็นคนชั่วอยู่วันยังค่ำ บ่งบอกถึงธาตุแท้ สิ่งที่เขาพูดอยู่ทุกวัน มันเหมือนกระจกสะท้อนเข้าไปหาตัวเขาเอง ได้เห็นพฤติกรรมที่เขาพยายามทำให้คนอื่นที่เขาไม่ชอบเสียหายต่างๆนานา ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ เมื่อเช้าได้พูดถึงเรื่องสัญชาตญาณของวัวสลังหวะ สัญชาตญาณของคนที่ทำผิดชอบร้อนตัว สัญชาตญาณเหล่านี้มันมีจริง เช่น ถ้าไม่ใช่มึงน่ะทำจะร้อนตัวทำไม คนทำผิดมันจะออกมาร้อนตัว ซึ่งมันเป็นอยู่ตอนนี้ พยายามโยนให้คนอื่นรับบาปแทน พอใกล้วันพิพากษา มันจะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจระแวง ว่าจะรอดหรือไม่รอด สัญชาตญาณของคนที่ทำผิด มันไม่รู้ว่าลุงกับป้ารู้เรื่องมากน้อยแค่ไหน อย่างที่สองน่ะ มันกลัวว่าพยานฝ่ายจำเลย เขาน่ะมีพยานเด็ดเด็ดอะไรไว้ ต่อสู้หรือเปล่า เขากลัวว่าจะมีการตั้งประเด็นชี้ให้พวกเขาน่ะต้องผวา อีกประเด็นหนึ่งมันกลัวเรื่องการเปิดประเด็นในเรื่องของประโยชน์ที่ได้จากการเสียชีวิตของน้อง จากการหายตัวไปของน้อง ใครได้ประโยชน์สูงสุด ถ้าจะมองแบบเป็นกลาง ลุงได้ประโยชน์ แต่ประโยชน์ทางอ้อม เป็นประโยชน์ผลพลอยได้จากความสงสารของ FC จากการเอ็นดู ซึ่งประโยชน์นี้คาดเดาไม่ได้ล่วงหน้า แต่พ่อแม่น้องได้ประโยชน์ทางตรงเลย แล้วได้ไปเยอะด้วย และได้แบบเตรียมกันรู้กันก่อน ของลุงไม่สามารถล่วงรู้ได้ว่าหลานหาย คนหรือใครจะมาสร้างบ้านให้เรา เป็นความโชคดีแบบส้มหล่น แต่ของสางเน่าน่ะได้ประโยชน์ทางตรง ได้ไปเยอะ รู้ล่วงหน้าก่อนได้ ว่าลูกหายต้องเปิดรับบริจาคนะ แล้วมันน่ะก็เปิดจริงๆด้วย ดังนั้นขึ้นศาลมันร้อนตัว กลัวว่าพอเปิดประเด็นเรื่องของการตายของน้อง ใครได้ประโยชน์สูงสุด เปิดประเด็นนี้ขึ้นมา จำเลยได้ประโยชน์อะไรบ้าง แรงจูงใจคุณอ้างว่าของจำเลยน่ะ คือเหล็กไหลไปขายเป็นร้อยล้าน ตามการตรวจสอบแล้วก็ไม่มีเม็ดเงินมหาศาลนี้อยู่ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ เรื่องคดีของน้องผลไม้ เจ้าปู่ได้รื้อหรือไปเสาะหาคดีเก่าๆของต่างประเทศในหลายประเทศ หลายๆคดีมีเงื่อนงำที่หาวัตถุพยานไม่ค่อยได้ เขาใช้วิธีแก้ไขคดีด้วยอะไร หลายๆคดีน่ะ ไปค้นเจอมาเขาใช้จิตวิทยาในการแก้คดี สืบคดี สามารถทำคดีได้ออกมาอย่างโปร่งใส ด้วยจิตวิทยา จิตวิทยาใช้ในการอ่าน แต่ละตัวละครเกี่ยวข้องกับคดี เขาจะเริ่มอ่านจากตัวละครที่มีความสัมพันธ์กับผู้ตายมากที่สุด นั่นหมายถึงคนอยู่ในครอบครัวก่อน มีผลประโยชน์ยังไง มีข้อขัดแย้งกันยังไง เลยมาดูในเรื่องของคดีของน้องผลไม้ ถ้าใช้หลักจิตวิทยาวิเคราะห์คดีของน้องผลไม้ โดยเรานั้นมองจากคนใกล้ตัวก่อน พ่อแม่น้อง พี่สาวน้อง แต่เรา มามองแบบง่ายๆมองจากพ่อแม่น้องเนี่ยเขาใช้ วิสัยทัศน์ตามหลักความเป็นจริงของมนุษย์ ไม่ว่าเด็กหายที่ไหนตามหลักพ่อแม่จะต้องกระวนกระวายเป็นห่วงลูกเป็นลมเป็นแล้ง ก็มีน่ะเครียดคิดหนัก เขาดูตรงนี้ ใจอยากออกไปตามหาอย่างเดียวแต่กรณีของน้องผลไม้นั้นไม่มีอาการแบบนั้น แต่กลับไปเปิดบัญชีรับบริจาค ยังไม่พออีกเวลาชาวบ้านออกไปตามหาแทนที่จะออกไปพร้อมๆกันแต่กลับเฝ้าอยู่บ้าน ไม่ยอมออกไปตามหาจริงๆแล้วคนที่ควรไปตามหา คือพ่อแม่ เพราะรู้นิสัยพฤติกรรมของเด็ก จะต้องนำทีมออกตามหาเด็ก พ่อแม่เด็กรู้ว่าเด็กใส่เสื้อผ้าสีอะไร อย่างสุดท้ายเวลาคนร้องตะโกน เรียกชื่อเด็กเสียงคนอื่นเด็กจะกลัวถ้าได้ยินเสียงพ่อแม่เด็กจะวิ่งออกมาและขานรับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ คนที่ไม่เคยทำธุรกิจแต่อวดฉลาดอย่างน้อยบริษัทของเขาก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมามีผลิตภัณฑ์ออกมาขายแต่คนที่ไปนั่งสอนเขาเรื่องการตลาดผลิตภัณฑ์ไม่มีเหี้ยอะไรเลย แม้แต่ชื่อบริษัทตัวเองน่ะยังไม่มีเลยแต่เสือกไปสอนเขา ของเขาน่ะยังเป็นรูปเป็นร่างเป็นบริษัทออกมาขายเรียบร้อย แต่ตัวเองน่ะไปสอนนู่นสอนนี่โง่ๆทั้งนั้นน่ะแต่ไม่มีอะไรเลยคนเรานี่ มันเหี้ยได้ใจจริงๆเปรตตัวนี้น่ะไม่มีห่าเหียวอะไรเลย แต่นั่งสอนเขา เหมือนสอนจระเข้ว่ายน้ำ คนอื่นเขาว่ายไปตั้งไกลแล้วของตัวเองยังอยู่ที่เดิม แต่เสือกไปสอนเขาว่ายน้ำ ของเขาว่ายไปไกลแล้ว ถือดีอะไรไปสอนเขาว่าย แอบอ้างว่า มาสอนความดีความเลวเคยทำความดีสักครั้งไหม ตัวตนของคำว่าความดีเคยเห็นไหม ถึงมานั่งสอนเขาน่ะ มานั่งสอนความดีทั้งที่ตัวเองทำความชั่วสร้างกรรมทุกวัน แต่เสือกมานั่งสอนธรรมะ ทำยังไง รู้หรือเปล่า บวชมา14พรรษาถูกถีบออกมาหรือเปล่า ไม่รู้ หรือสึกออกมาเองหรือเปล่าไม่รู้ไม่ได้พระธรรมคำสอนแม้แต่คำเดียวในสมองมีแต่ความชั่วความเลวจะมานั่งสอนความดีได้ยังไง แม้ ทำมานั่งสอนเรื่องบาปบุญไม่รู้หรือว่าการที่ด่าพ่อมันเป็นบาปกรรมอย่างหนึ่ง มึงยังนั่งด่าเลย จะมานั่งสอนบาปสอนบุญ ทำอะไร ได้บาปอะไร ได้บุญยังไง มึงยังไม่รู้เลย ทุกวันนี้พูดอะไรออกมา มันเข้าตัวเอง อันนี้จริง ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้มีเซอร์ไพรส์ รอติดตามกัน พอดีผมเห็นหนูผี มันพูดเมื่อเช้า เกินเยียวยา อิจฉาเขาไปหมดเลย สิ่งที่พูดมาไม่ได้มีความจริงเลย อิจฉาเขาใส่ร้ายเขา หนักใจกับมันจริงๆ FC เรารู้ว่าลุงเป็นคนดีหรือไม่ดี ไม่ใช่ให้มันมานั่งเสนอ นั่งพูดพร่ำพรรณนา จริงๆแล้วน่ะ ไม่อยากจะพูดถึงมัน แต่มันแขวะ ผมน่ะไม่เลิกเลย เหมือนคนขาดสติ ลุงเขาไปถึงไหนแล้ว มึงนี่น่ะคนละชั้นกันเลย เอาทุกอย่างมาด่ามาว่า เดี๋ยวมันก็ได้รับกรรม มันก็มานั่งว่าพูดจาพรรณนาเลอะเทอะ บ้านกกอกอยู่ไม่ได้หรือไง มึงจะเอายังไงของมึงน่ะ งงกับมันนะ ว่าจะเอายังไง เขามาอยู่ที่นี่น่ะ ยังไม่เลิกจะมานั่งแทะนั่งเล็ม เวลาเขาอยู่ก็นั่งด่าเขา เวลาเขาไปน่ะก็นั่งด่าเขา ก็ไม่เข้าใจ หากินกับคำด่า ระวังปากจะเท่ารูเข็มนะ นรกจะกินปากเอา ทำบ้างบุญน่ะ พูดเหมือนคนเมากาว ไม่รู้ FC ไปดูได้ยังไง พูดไปเรื่อย ลุงป้าเขาทำอะไร ให้มันไม่รู้นะ คงเป็นกรรมนั่งด่า เพื่อยอดวิวยอดเงิน ขนาดพ่อตัวเองมันยังด่ายังว่าเลย จิตใจมันทำด้วยอะไร เขาไม่อยู่กับคนชั่วอย่างมึงหรอก ปากบอกไม่นับถือพญานาค นั่งด่าองค์ปู่ปริจิตร แต่ตัวเองน่ะมานับถือพญานาค มันด่าเพื่อคอนเทนต์จริงๆ ด่าเพื่อเงินจริงๆ มานั่งว่าพี่สาวพี่เขย พ่อตัวเอง ความคิดสมองไม่มี ทำมาหากินอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ